เปิดตัวผู้เข้าร่วมการแข่งขันฝีมือแรงงานนานาชาติ The Belt and Road International Skills Competition สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ สอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เมืองฉงชิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน มีการแข่งขันทั้งหมด สิบแปด สาขา ประเทศไทยส่งเข้าแข่งขัน เก้า สาขา และนักศึกษาวิทยาลัย อี.เทค ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าแข่งขัน หก สาขา คือ สาขาการวางระบบสายสัญญาณสารสนเทศ สาขาเทคโนโลยีระบบไฟฟ้าภายในอาคาร สาขาเทคโนโลยียานยนต์พลังงานใหม่ สาขาระบบปฏิบัติการหุ่นยนต์อุตสาหกรรม สาขาการติดตั้งและแก้จุดบกพร่องอินเทอร์เน็ตเพื่อสรรพสิ่ง ไอ โอ ที และสาขาอิเล็กทรอนิกส์ ที่ผ่านมา อี.เทค สนับสนุนนักศึกษาในการไปแข่งขันในรายการต่างๆ ทั้งในระดับประเทศ ไปจนถึงระดับ World Class และคว้ารางวัลกลับมาทุกครั้ง และในครั้งนี้เราจะร่วมสร้างตำนาน เพื่อแสดงศักยภาพของนักศึกษา อี.เทค ให้เป็นที่ประจักษ์สู่สายตาชาวโลกต่อไป ในวาระครบรอบ สี่สิบ ปี อี.เทค